สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เราเรียนเรื่องราชาธิราชจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในห้องเรียนนะคะ ใครที่กำลังอินอยู่กับสมิงพระรามนะคะ ซึ่งตอนนี้สมิงพระรามก็ได้เดินทางกับหงสาวดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งได้กลับไปหาพระเจ้าราชาธิราชนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของวิเคราะห์ข้อดีของตัวละคร และก็ในส่วนที่เป็นคุณค่าของเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสานะคะ เรามาดูนะคะตัวละครตัวแรกนะคะสำหรับสมิงพระรามนะคะ วิเคราะห์ออกมาแล้วว่าเป็นคนรักบ้านเมือง และจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ส่วนข้อ 2 มีความชำนาญในการทำสงคราม เป็นผู้มีไหวพริบ ไม่หวังลาภยศ และก็เป็นผู้มองการไกลนะคะ ข้อดีนะคะก็มีเยอะเลยของสมิงพระรามนะคะ ยกตัวอย่างข้อที่บอกว่ามีไหวพริบนะคะ ตอนที่กามณีนะคะรำทวนให้ดูนะคะ สมิงพระรามนะคะก็พยายามที่จะหาช่องที่สามารถที่จะสอดแทงทวนเข้าไปได้นะคะ มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ ต่อมาพระเจ้ากรุงจีนรักการต่อสู้แต่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา มีความเมตตาไม่รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่านะคะ และรักษาคำพูดดังคำที่บอกว่าถ้าตนแพ้นะคะ ทหารของตนสู้รบแล้วแพ้ตนก็จะยกทัพกลับไปนะคะ โดยที่ไม่ทำร้ายใครนะคะ ต่อมาพระเจ้าฝรั่งมังค้องนะคะ เป็นบุคคลที่ใช้สติปัญญาไต่ตองในการแก้ปัญหา มีความเมตตา แล้วก็ตอบแทนผู้ที่ทำความดีความชอบนะคะ ตอบแทนยังไง ตอบแทนที่ให้ยศตำแหน่งนะคะ ให้เป็นพระมหาอุปราชนะคะ และก็ยกพระราชธิดาให้กับ สมิงพระรามนั่นเองค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะสำหรับพระมเหสีนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดี มีปัญญาหลักแหลม มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ ตอนแรกนะคะ สมิงพระรามตอนสู้รบเสร็จนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่กรุงนี้ต่อนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ พระมเหสีก็ช่วยพูดเกลี้ยกล่อมจนสมิงพระรามเนี่ยอยู่ที่นะคะเมืองบ้านเมืองนี้ต่อนะคะ ซึ่งคุณค่าจากเรื่องราชาธิราชนะคะ ตอนสมิงพระรามอาสามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคุณค่านะคะ มันจะประกอบไปด้วยคุณค่าด้านวรรณศิลป์ และคุณค่าด้านสังคมนะคะ สำหรับคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ เป็นนิยายร้อยแก้ว มีการดำเนินเรื่องตัวละคร ฉากและบทสนทนา ใช้บรรยายโวหารในการเล่าเรื่อง รูปประโยคไม่ซับซ้อน ทำให้อ่านเข้าใจง่ายนะคะ ใช้ภาษาที่คมคายในการเปรียบเทียบ ต่อมาคุณค่าในด้านวรรณศิลป์ยกตัวอย่างเช่น อันหนึ่งข้าพเจ้าเล่าก็ต่างประเทศภาษา อุปมาดัง นักเรียนจะสังเกตตัวสีแดงนะคะ อุปมาดังนะคะ เปรียบเทียบ นกเขาถึงมีกำลังอยู่ก็จริง แต่ตกเข้าอยู่ในท่ามกลางฝูงกาเมื่อกลางวัน ข้าพเจ้าจะบัญชาราชกิจฉันใดนะคะ แล้วก็มีการแสดงลักษณะนิสัยของมนุษย์ที่เกื้อหนุนกันและประสานกันตลอดทั้งเรื่อง ต่อมาคุณค่าด้านสังคมนะคะ เรื่องนี้จะเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นการแปลงจากพงศาวดารมอญนะคะ มีข้อคิดคติเตือนใจที่สามารถนำไปเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตนได้นะคะ อย่างเช่นการที่มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ การรักษาสัตย์นะคะ การรักษาวาจาคำพูดเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่เป็นทหารทุกคนต้องสำนึกไว้เสมอว่าประเทศชาติต้องรักษาไว้ยิ่งชีวิตของตน ความจงรักภักดีเป็นคุณสมบัติของข้าราชบริพารทุกคนนะคะ คนเราต้องไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตนแม้จะอยู่ในต่างแดนก็ตาม ต่อไปค่ะ ในการสู้รบให้ได้ชัยชนะ ใช้เพียงฝีมืออย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีสติปัญญาและมีไหวพริบนะคะ ผู้นำที่ดีต้องมีทั้งความเด็ดเดี่ยว มีสัจจะและเสียสละเป็นสำคัญ ข้อสุดท้ายนะคะ การจะกระทำสิ่งใดให้สำเร็จด้วยประสงค์จะต้องรู้จักใช้สติปัญญา คิดทบทวนให้รอบคอบนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าข้อคิดการวิเคราะห์ข้อดีของตัวละครนะคะทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้รับสาระความรู้อย่างมากมายนะคะ ส่วนนะคะการบ้านที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใส่ไว้ในคลาสรูมนะคะสำหรับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ